สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คุณปู่วัย 74 ปี จากรัฐฟลอริดา พุ่งลงไปช่วยลูกสุนัขหลังถูกจระเข้ลากลงบึง เรื่องราวแปลกๆนั้นนะครับมักเกิดขึ้นที่ฟลอริดาเสมอ โดยเฉพาะการเผชิญหน้าจระเข้อัลลิเกเตอร์ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาในชีวิตประจำวันของชาวฟลอริดาไปแล้ว แต่เรื่องล่าสุดนั้นนะครับ อาจทำให้คุณต้องลุกขึ้นปรบมือในความกล้าหาญของคุณปู่ท่านนี้ ในขณะที่ริชาร์ดวิลแบง ชายอาวุโสวัย 74 ปี จากเมืองเอสโตโร รัฐฟลอริดา พาเจ้ากันเนอร์ ลูกสุนัขวัย 3 เดือนของเขา ออกไปเดินเล่นรอบๆบึงน้ำหลังบ้านของเขา แต่จู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เราเพิ่งออกไปเดินเล่นริมสระน้ำริชาร์ดกล่าว และมันก็พุ่งออกมาจากน้ำราวกับจรวดมิสไซล์ ผมไม่เคยคิดว่าจระเข้จะเร็วขนาดนี้ มันไวมากจริงๆ เจ้ากันเนอร์ถูกกระชากลงไปในน้ำอย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตาของเขา แต่คุณปู่เองก็ไม่ยอมปล่อยให้เป็นแบบนั้น เขาก็โดดตามลงไปในสระน้ำเพื่อช่วยลูกสุนัขของเขาทันที หลังจากคว้าลูกสุนัขของเขาขึ้นมาจากน้ำริชาร์ดรีบลากมันมาที่ฝั่ง แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือ การง้างขากรรไกรของมันให้เปิดออก โชคดีที่มันเป็นเพียงลูกจระเข้ที่มีความยาวแค่ 2 ฟุต ซึ่งถ้าหากมันเป็นจระเข้ขนาด 4 ฟุตขึ้นไป บทสรุปอาจไม่ใช่แบบนี้แน่ ลูกสุนัขวิ่งหนีออกมาจากขมเขี้ยวของสัตว์ร้ายได้ แต่มือของริชาร์ดเองก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเช่นกัน ภาพวิดีโอดังกล่าวนั้นนะครับ ถูกบันทึกไว้ได้โดยกล้องบันทึกสัตว์ป่าของมูลนิธิสัตว์ป่าฟลอริดา โดยมีจุดประสงค์เพื่อศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตสัตว์ป่าที่อยู่ใกล้ตัวเรา ในแคมเปญที่มีชื่อว่า Sharing the Landscape หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับทำให้ริชาร์ดต้องใช้สายจูงเจ้ากันเนอร์อยู่เสมอ และอยู่ห่างจากริมสระอย่างน้อย 10 ฟุต ในส่วนชาวเน็ตนั้นนะครับ ต่างยกย่องถึงความกล้าหาญของคุณปู่ ที่ตัดสินใจอย่างไม่ลังเล ในการลงไปช่วยลูกสุนัขของเขา บางคนก็แอบแซวว่า นี่ถือเป็นการเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับคำว่า Florida Man บนโลกอินเทอร์เน็ต ที่พิสูจน์ว่าที่รัฐฟลอริดาไม่ได้มีแต่คดีเพี้ยนๆเสมอไป สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Florida Wildlife Federation หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ